Asked, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
Okay, you asked, I answer. This clip มาจากเอ่อ Entros นะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามด้วย จะพูดตะโกนทำไม คนมันก็ตกใจ <laughs> This machine เขาถามว่าประมาณว่าไอ้สำนวนเนี่ยมันน่าจะเป็นสำนวนสำนวน can no longer จริงๆว่าไอ้สำนวนเนี่ยมันคือคือคำว่าอ่าไอ้ไอ้สำนวนนี้คือประโยคนี้แหละ can no longer นะฮะ เดี๋ยวจะเขียนกำลังเขียนให้ดูอ่า can no longer the uh, contain ตกคำว่า contain อืม contain เอ้ย เขียนมั่วเขียนผิดหมดแล้ว contain the chemical เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะได้เอ่อเอ่อดูชัดๆ contain the chemical อ่าฮะ ทีนี้ make sense เลย ตอนแรกที่อ่าน เอ๊ะ ดูงงๆ มันคืออะไร นะฮะ นี่ครับเอ่อเมื่อกี้เขียนขีดเส้นใต้สีแดงอ่ะ can no longer นั่นแหละนั่นคือสำนวน can no longer ก็คือว่ามัน no longer คือมันไม่มีแล้วอ่ะ คือไม่มีต่อไปอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย มันไม่สามารถคือ can no longer มันไม่สามารถที่จะมีอีกต่อไปแล้ว ฟังแปลเป็นภาษาไทยแล้วงงๆ อย่างที่บอกว่าอย่าแปลเป็นไทย อ่ะ เรามาดูทั้งประโยคดีกว่า This machine can no longer contain the chemical คือหมายความว่า เครื่องจักรเครื่องนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอ่อไม่สามารถที่จะ contain คือบรรจุ contain คือบรรจุใช่ป่ะ ไม่สามารถที่จะบรรจุ chemical น่าจะเป็นสารเคมีอะไรสักอย่าง chemical substances อะไรสักอย่าง มันน่าจะมีต่ออีกนิดนึง I can no longer contain the uh, the can no can no longer contain the chemical อะไรทำนองนั้น คือน่าจะแปลรวมๆประมาณว่าเครื่องจักรนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะใส่สารเคมีอะไรลงไปได้อีก น่าจะประมาณนั้นนะ ก็คือว่าไอ้สำนวนนี้คือว่า can no longer can no longer เนี่ยก็คือว่าคือคือ longer คือแบบนานๆแบบอย่างนั้นใช่ป่ะ แต่ no longer คือมันไม่นานคือมันนานๆไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ไม่สามารถนานๆได้อีกแล้วอ่ะเหมือนกับว่า I am no longer สมมุติอย่างนี้ I am no longer talk to you คือต่อไปเนี้ยจะไม่คุยกับแกอีกแล้ว ไม่คุยแล้ว no longer คือแบบไม่อีกแล้วอะไรประมาณประมาณนั้น no longer โอเค เดี๋ยวจะกลับไปที่ โฟเซ สรุปว่าอันนี้ entros clear ไหม จริงๆ อยากจะให้อธิบายต่ออีกนิดนึงว่าไอไอสำนวนนี้ได้มาจากยังไงช่วยบอกบริบทรอบข้างนิดนึงว่าก่อนหน้าประโยคนี้หรือว่าหลังประโยคนี้เนี่ยเป็นอย่างไรคือคืออยากจะรู้ว่า เออ มันมันยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย พอจะบอกได้ปะนะ มันน่าจะเป็นในส่วนวิศวกรรมน่าจะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละใช่ไหมโอเคครับ อามานพักผ่อนเยอะๆฮะ โอเคเอ่องั้นเราปิดช่วงนี้ก่อนแล้วกัน แต่ยังอยากรู้นะ Antros ช่วยบอกนิดหนึ่งนะฮะ นี่คือ you know uh, you ask I answer.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป